ล่าสุดทางด้านทิมพิธาไปออกรายการแฉ เปิดรายการมาทางด้านทิมพิธาชิงประกาศโสดสนิทสิทธิ์สายหน้า ทำเอาทางด้านพิธีกรฮาลั่นกันเลยทีเดียว ก่อนจะบอกว่าดักคอไว้ก่อน และมีการขยิบตาคล้ายเป็นการส่งสิกให้กับแจ๊คแฟนฉันและทางด้านมดดำคชาภาได้ถามว่าหลายๆคนฝากถามไม่คิดจะมีแฟนแล้วหรอ น่าจะมีหลายคนรุมจีบ ซึ่งทางด้านทิมพิธาตอบว่ามีติดต่อมาบ้างแต่ว่าช่วงนี้โฟกัสแต่เรื่องงานและลูกสาว ใครทักมาแล้วไม่ได้ทักกลับเพราะโฟกัสแค่สองเรื่องนี้